ไอ้มาหาผู้จัดการแต่เช้าเลย
คุณจ๋าคะ หายไปไหนเนี่ย คุณจ๋าไม่อยู่หรอ
ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วอะ
เอ้า คุณจ๋า อยู่ในห้องตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยตอนกลางวันน่ะไอถามคุณจ๋าว่าจะทานอะไรแต่หาไม่เจอเลยค่ะในห้องอ่ะ
ก็ฉันไปเข้าห้องน้ำมาว่าแต่งานเสร็จหรือยัง
กำลังทำอยู่ค่ะ
เอออายพอจะมีสัก5,000ไหมฉันขอยืมหน่อยสิฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มา
มีพอดีเลยค่ะเพิ่งกดมา ว่าแต่สมัยนี้อ่ะมันไม่ต้องใช้เงินสดแล้วก็ได้นะคะสแกน
ก็ฉันต้องใช้เงินสดสแกนไม่ได้เอามาให้ยืมเถอะน่ะไม่ต้องถามเยอะเลย
ค่ะ
ขอบใจนะเดี๋ยวเย็นๆฉันเอามาคืน
ค่ะ
เลือกอะไรดีจ้าคนสวยรางวัลทุกใบเลยจ้าเลือกเลยจ้า สีเก้าก็มีนะจ้า
จะ8:30แล้ว เอ้า ผู้จัดการจ๋า
ฉันเอาทั้งแถวนี้ไปเลย
อุ๊ยทั้งหมดก็3,000พอดีจ้า แป๊บนึงนะจ๊ะ
โอ้โห ซื้อหวยซะเยอะเลยถ้าถูกขึ้นมารวยเละแน่เลยเนี่ย จะสายแล้ว
นี่งวดนี้ก็ซื้อตั้งหลายใบไม่ถูกสักใบเลย
ผู้จัดการคะ คือว่าเงินที่ยืมอายค่ะเมื่อไหร่จะคืนคะนี่มันก็หลายวันแล้วอ่ะพอดีว่าอายมีเรื่องต้องใช้เงินนะคะผู้จัดการ
นี่มันก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวฉันค่อยให้พร้อมเงินเดือนเลยแล้วกันทำมาเป็นทวงเสียมารยาท
เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ย มายืมเงินฉันพอฉันไม่ทวงบอกว่าเสียมารยาท บ้าอะไรเนี่ยตั้ง5,000เลยนะ
ผู้จัดการเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ชอบสนใจมาเป็นหุ้นส่วนบริษัทไหมพอดีบริษัทจะขยายก็เลยต้องการหุ้นส่วนเพิ่มอ่ะ
แล้วทำไมผู้จัดการถึงเลือกผมเป็นหุ้นส่วนล่ะครับ
ก็ฉันเห็นว่าช็อปตั้งใจทำงานแล้วก็รักบริษัทนี้ดีก็เลยชวน
ก็น่าสนใจดีนะครับเพราะว่าแนวโน้มบริษัทกำลังเติบโตว่าแต่ผมต้องทำยังไงบ้างเหรอครับ
ก็แค่ซื้อหุ้นหุ้นละ 5,000 แต่ว่าช็อปจะซื้อกี่หุ้นก็ได้นะสิ้นปีปันผลตามหุ้นเลย
งั้นผมขอถามนิดนึงนะครับยิวที่จะได้รับจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเหรอครับแล้วแนวโน้มการเติบโตของบริษัทจะไปในทางไหนแล้ว gross margin ของผมนี่
ไม่ต้องคิดเยอะถ้าไม่เอาฉันจะได้ชวนพนักงานคนอื่น
ถ้าอย่างนั้นผมขอเวลาคิดหน่อยนะครับแล้วรบกวนผู้จัดการเนี่ยส่งงบการเงิน4ไตรมาสล่าสุดให้ผมหน่อยนะครับ
เดี๋ยวส่งให้
ขอบคุณมากครับงั้นผมขอตัวนะ
ตกลงว่ายังไง
ครับผมจะซื้อหุ้นบริษัทแต่ว่าผมซื้อ10หุ้นนะครับพอดีว่าผมมีเงินเก็บเหลืออยู่พอดีแล้ว ผมจะต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
งั้นเธอก็สแกนเงินเข้าบัญชีฉันเลย ส่วนเรื่องสัญญาเธอไม่ต้องกลัวนะเธอทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยเซ็นสัญญากันทีหลัง
คืออย่างนี้ครับผู้จัดการพอดีว่าผมพกสัญญาซื้อขายมาพอดีเลยยังไงรบกวนผู้จัดการเซ็นสัญญาตรงนี้หน่อยนะครับ ผมจะได้มั่นใจไงครับว่าผู้จัดการจะขายหุ้นให้ผมเราจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับ
ทำไมไม่ถูกสักใบเลยเนี่ย งวดนี้ซื้อหมดไปตั้งหลายหมื่นไม่ถูกสักใบเลย เฮ้ย เจ้าพ่อนะเจ้าพ่อ
เลิกงานกันหมดแล้ว
คุณจ๋าจะไปไหนคะ เรามาคุยกันดีๆดีกว่าค่ะ ไม่ต้องมาทำเป็นหลบหน้าหลบตาล็อกห้องอยู่ตลอดเวลา ฉันมาทวงเงินที่คุณจ๋ายืมไป มันเป็นเดือนแล้วนะคะ คืนมาเลยค่ะ5,000 บาท
ก็บอกแล้วไงว่าจะคืนพร้อมเงินเดือน
คุณจ๋าคะ แต่นี่มันต้นเดือนแล้ว เงินเดือนก็ยังไม่ได้เลยอะหรือว่าคุณจ๋าคิดจะโกงคะ
พูดแบบนี้ก็สวยดิถ้าไม่อยากทำอ่ะก็ลาออกไป
คุณจ๋าคะทำไมถึงพูดแบบนี้อ่ะทำงานก็ต้องได้เงินเดือนสิคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ คุณจ๋าเป็นถึงผู้จัดการอ่ะ มายืมเงินพนักงานแบบนี้แล้วก็ไม่คืนด้วยอ่ะทำไมถึงทำแบบนี้คะ
อะไรนะ ผู้จัดการยืมเงินอายเหรอ
ใช่ค่ะ ยืมเงินไอไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว บอกว่าจะจ่ายพร้อมกับเงินเดือน แต่นี่มันอะไรกันคะ เงินเดือนก็ไม่จ่าย เงินที่ยืมก็ไม่คืนด้วย
ผู้จัดการครับทำแบบเนี้ยมันดูไม่ดีเลยนะครับเป็นถึงผู้จัดการแต่มายืมเงินพนักงานเนี่ยนะ แล้วอย่างหนึ่งที่ผมซื้อหุ้นไปอ่ะผมจะได้เงินคืนไหมครับ
เงินเดือนฉันกำลังจะจ่ายอยู่นี่ไงรอนิดรอหน่อยไม่ได้หรือไงส่วนหุ้นน่ะฉันเปลี่ยนใจแล้วไหนๆก็ไม่ได้เซ็นสัญญากันอยู่แล้วนี่
ผมคิดไว้อยู่แล้ว ว่าคุณผู้จัดการอ่ะจะต้องมาไม้นี้ ผู้จ๋าเอาเงินผมไป50,000ดอกเบี้ย20%รวมเป็น60,000ดอกเบี้ย10,000ครับ
ดอกเบี้ยบ้าบออะไรต้อง10,000
ก็นี่ครับลายเซ็น ผู้จัดการเซ็นไว้แล้วโดยที่ไม่ได้อ่านเอกสารซะด้วยซ้ำ
แกทำแบบเนี้ยแกวางแผนไว้แล้วใช่ไหมฉันจะไล่แกออก
ฉันนี่แหละ ที่วางแผนให้เขาทำแบบนี้
พี่ฟุกพี่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็กลับมาทันจนรู้ว่าเธอเนี่ยทำบริษัทฉันวุ่นวายขนาดนี้ไง
เดี๋ยวนะคะผู้ชายคนนี้คือใครอะที่เขาพูดหมายความว่าไงฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไอ้ ผู้ชายคนนี้เขาชื่อคุณฟุกเขาเป็นเจ้าของบริษัทตัวจริงคุณฟุกอะไปทำงานต่างประเทศเลยฝากให้คุณจ๋าซึ่งเป็นน้องสาวอะดูแลบริษัทแทนแต่คุณฟุกกลับมาแล้ว
น้องสาวฉันน่ะมันบ้าหวยวันๆหาแต่เลขไปซื้อหวยนี่ถึงขั้นมายืมเงินพนักงานในออฟฟิศไปซื้อหวยแล้วเหรอเสียชื่อเสียงฉันหมด และช็อปอ่ะมันโทรบอกฉันหมดแล้ว ฉันก็พอเดาได้ว่าเธอเนี่ยไปขอยืมเงินช็อปฉันจึงให้ช็อปอ่ะวางแผนแล้วก็ทำเรื่องนี้ไง และนี่ถ้าช็อปไม่ไปเล่าให้ฉันฟังนะฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเธอเนี่ยไปยืมเงินช็อป
คุณจ๋าเล่นหวยผมก็สงสัยว่าเงินในวันนั้นน่ะมันหายไปได้ไงคุณจ๋าขโมยไปแน่ๆเลย อุตส่าห์มัดไว้อย่างดีอ่ะ
โห
ทำทำไมเนี่ย
นี่พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็เพื่อจะได้ดัดนิสัยเธอไงเธอจะได้รู้ว่าเธอมันเป็นคนบ้าหวยและเธอไม่มีคุณสมบัติที่จะมาทำงานเป็นผู้จัดการบริษัทฉัน ออกไปได้แล้วฉันไล่เธอออก
แต่ฉันเป็นน้องสาวพี่นะ
น้องก็ส่วนน้องงานก็ส่วนงาน พี่ว่าเธอไม่เหมาะที่จะเป็นผู้จัดการที่นี่หรอก กลับบ้านไปเถอะ ส่วนเรื่องที่เธอยืมเงินพนักงานเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเอง ขอโทษด้วยนะ จ๋าเขาคงเอาเงินเดือนของเธอสองคนนะไปใช้หมดแล้วอ่ะฉันจะรับผิดชอบไปเอง แล้วก็เงินที่เหลือด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ของผมก็มีแค่เงินเดือนนะครับที่ยังไม่ได้
ของหนู5,000ค่ะแล้วก็เงินเดือนด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมจัดการให้
ขอบคุณมากนะครับอุ้ย
อร่อยจริงๆนะเนี่ยฝีมือแกอะ
ฝีมือใครเนี่ย
ฉันเองจ้า
โอ้ยอร่อยเหมือนเดิมเลยนะ
แกก็รู้รสมือยายไอ้อะนิ่งจะตายแบบเนี้ยฉันกินได้ทุกวันนั่นแหละ
เออจริงมือแกนี่มีมาตรฐานจริงๆเลยอะ
ทำมาเป็นอวยก็แค่ผัดมาม่าเอง
แต่อร่อยจริงๆนะเนี่ย
จริงฉันว่าเลิกเรียนแล้วทำผัดมาม่าขายดีกว่ามั้ง
เออจะว่าไปเย็นเนี้ยฉันไม่ว่างไปกับพวกแกแล้วนะฉันต้องไปทำงานพาร์ทไทม์อ่ะ
นี่แกจะรับหลายงานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ทำไงได้อะก็ไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมนี่นา
ก็แกไปไหน ตอนเย็นฉันว่าจะไปช่วยป้าขายของอ่ะได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆก็เอา
ฉันเองก็ยังขอทุนไม่ผ่านเลยต้องไปคุยกับผอ.อีกเนี่ย เอ้า
จ๋า
เอามานั่งด้วยกันเนี่ย
กินไม่รอกันเลยฉันเพิ่งไปส่งวิจัยมา
เป็นไงมั่งผ่านไหม
ผ่านสิ ระดับเด็กทุนอยู่แล้ว
กว่าฉันจะแก้ได้นะโดนแก้ไปหลายรอบแล้วไอ้วิจัยเนี่ยโคตรน่าเบื่อเลย
ตอนเนี้ยฉันหาค่าไปปริ้นรายงานอยู่เลย
เออทำเล่มแต่ละทีนี้หมดหลายร้อยเลยนะทำเป็นเล่นไป ก็เลยต้องมานั่งกินมาม่าแบบเนี้ย
มันรวมคนคนลำบากหรือไงเนี่ย
โอ้โหหมดแล้ว
มากันเลยพวกแก นี่เชลฟ์ประจำของพวกเรา
หิวจะแย่แล้วเนี่ย
เอารสอะไรดี
เอารสเหมือนกันไหมจะได้ผัดกินรวมกันเหมือนคราวที่แล้วไง
ก็ดีนะ
เอาได้ไอ้รสอะไรอ่ะ
เลือกเลยคนทำ
งั้นเอาหมดนี้เลยละกัน
ไป ขอบคุณนะครับ
ห่านกันด้วยนะพวกแก
เออรู้แล้วนะอุ๊ยแกนี่
ได้แล้วมาม่าของเรา
นี่พวกแกตื่นเต้นอะไรกันอ่ะเรากินมาม่ากันทุกวันเลยนะ
หิวนี่นา
นั่นนะสิ
แต่จะว่าไปเนี่ยถ้าฉันจบไปพวกเราแยกย้ายกันทำงานฉันคงคิดถึงตอนที่เรานั่งซอยมาม่ากินด้วยกันอ่ะ เศร้า
เฮ้ย ไหนๆเราก็จะเรียนจบกันแล้วอ่ะฉันจำได้นะว่าแถวเนี้ยมันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเราลองไปไหว้กันดูไหมเผื่อว่าเรียนจบอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะได้มีงานทำกันเลยไง
น่าสนใจ
ก็ดีนะไม่เสียหายไปกันเลยไหม
ตามมาเลย
มาม่าร่วมสาบานนี้ ขอให้พวกเรา3คน รักใคร่ปองดองกันตลอดไป
ถ้าใครได้ดีแล้วต้องช่วยเหลือเพื่อน
ถ้าใครไม่ช่วยเหลือเพื่อนขอให้คนคนนั้นมีชีวิตที่ย่ำแย่และตกต่ำ
ฉันว่า เรามาแท็กทีมมาม่าร่วมสาบานกันดีกว่า
ก็ขอให้มีงานมีการทำกันสักทีจะได้หลุดพ้นจากชีวิตแบบนี้กันไป
จ๋า จ๋าจริงๆด้วย นั่นเธอใช่ไหมจ๋า จ๋าเดี๋ยวก่อนสิ จ๋า หายไปไหนแล้วเนี่ย
คุณช็อปครับ นี่ผัดมาม่าครับ คุณช็อปรีบกินนะครับ เพราะว่าวันนี้คุณช็อปมีนัดกับลูกค้าทางดูไบครับ
จริงด้วย ขอบใจนะ อาม
ครับ
ไปซื้อผัดมาม่ามาจากที่ไหนเนี่ย
อ๋อซื้อจากแม่ค้าหาบเล่ครับคุณช็อป
ถ้างั้นพาฉันไปเจอแม่ค้าคนนั้นหน่อย
ได้ครับ ผมช่วยถือกระเป๋านะครับ เชิญครับ
ผัดมาม่าจ้า
ผัดมาม่าไหมจ๊ะ
ผัดมาม่าร้อนๆเลยจ้าผัดมาม่าจ้า ไอ้อุ้ย อุ้ยมามาเดี๋ยวฉันช่วย ไหวไหม
ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ยจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพักกันก่อนเถอะ ไอ้นั่งกันก่อนเถอะ ค่อยๆนะ ไหวไหม
นี่ทำอะไรอ่ะรีบลุกออกไปจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะสกปรก
มิว
มิว มิวจริงๆด้วย
มิวอะไรอย่ามาทำเป็นรู้จักฉันไปหน่อยเลยรีบออกไปได้แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เข้ามาที่ร้านฉันเนี่ยจะทำยังไง
มิวแกจำฉันไม่ได้หรอจ๋ากับไอซ์ที่เป็นเพื่อนแกสมัยเรียนไง
ใช่
ฉันไม่มีเพื่อนจนๆเหม็นๆแบบนี้หรอกนะ ยังจะยืนอยู่ทำไมอ่ะคนเขาไล่แล้วอ่ะยังไม่ไปอีก น่าทนจริงๆเลยออกไปได้แล้ว
ไอ้
ช็อป ช็อปจริงๆด้วย
นี่ พวกเธอรวมตัวกันอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยโอ้โห ฉันตามหาแทบแย่นี่ต้องขอบคุณไอซ์เลยนะเพราะว่าฉันอะจำฝีมือผัดมาม่าของเธอได้ที่เราเคยกินกันทุกวันสมัยเรียนไง ฉันถึงตามหาพวกเธอเจอนี่ไงตอนเนี้ย ฉันมีธุรกิจเป็นของตัวเองฐานะดีขึ้นแล้วฉันจะมาทำตามสัญญาคำสาบานนะ ฉันจะมาช่วย support พวกเธอทั้ง3คนเองให้มีชีวิตดีขึ้นเหมือนฉัน
จริงเหรอถ้าอย่างนั้นช็อปช่วยมิวด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ฐานะมิวเองก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ช็อปเอามิวไปด้วยสิ แต่มิวว่าสองคนนี้ไม่ต้องเอาไปหรอก เพราะถ้าเกิดว่าขยันมากกว่านี้ก็คงไม่ต้องมาหาบเล่ขายมาม่าไปวันๆแบบนี้หรอก เอามิวไปคนเดียวก็พอ
มิว แล้วทำไมมิวพูดแบบนี้อ่ะ ถ้าแบบนั้นมิวขยันจริงๆทำไมฐานะมิวไม่ดีขึ้นล่ะ ยังมาขอช็อปช่วยอยู่ทำไม
ช็อปแต่ช็อปก็เทียบได้เลยนะว่าใครกันแน่ที่ขยันที่สุดอะมิวทำได้ขนาดเนี้ยมิวก็เก่งแล้วไหมแล้วเนี่ยวันๆไม่เห็นจะทำอะไรเลยถ้าเกิดว่าขยันไม่ขี้เกียจก็คงไม่ต้องเป็นแบบนี้หรอกมิวว่าช็อปไม่ต้องเอาพวกมันไปหรอกเอาแค่มิวไปคนเดียวนี่แหละ
ถ้าเป็นแบบนั้นช็อปจะทำตามสัญญาคำสาบานจ๋าไอ้ ช็อปจะช่วยพวกเธอทั้งสองคนนะ
จริงเหรอช็อป
ส่วนมิว เธอก็อยู่ร้านนี้ของเธอต่อไปแล้วกัน
ช็อปจำคำสาบานไม่ได้เหรอที่พูดว่าถ้าใครได้ดีกว่าเราไม่ช่วยเพื่อนคนนั้นจะต้องมีชีวิตที่ตกต่ำแล้วก็ย่ำแย่แล้วถ้าช็อปไม่ช่วยมิวอะช็อปเองนั่นแหละที่จะเป็นคนที่ตกต่ำอะ
แล้วตัวมิวเองอะ ทำตามคำสาบานหรือยัง อาร์มฉันขอสั่งให้นายช่วยเพื่อนฉันทั้งสองคนแล้วก็พาขึ้นรถด้วย
ได้ครับคุณช็อป
ขอบใจมากนะช็อปที่ยังไม่ลืมกันอะ
ขอบใจนะ
ช่วยถือนะครับเชิญครับ
ค่ะ
ไปกันเถอะ
ช็อป เดี๋ยวก่อนแล้วมิวอะช็อปจะทิ้งมิวแบบนี้ไม่ได้นะ
คิดถึงสมัยเรียนเนาะ
ช็อป ไอซ์ จ๋า มิวต้องขอโทษทุกคนด้วยนะกับเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมาที่มิวสร้างเอาไว้อะทั้งลืมคำสาบานที่เราเคยให้ไว้ด้วยกันแล้วก็ลืมความเป็นเพื่อนของพวกเราด้วย ตอนนี้มิวสำนึกผิดแล้วมิวก็เข้าใจทุกอย่างแล้วมิวก็เลยมาบวชชีพราหมณ์อยู่ที่นี่ เพื่อหวังว่าจะได้ชดใช้กรรมที่ตัวเองก่อเอาไว้สักนิดนึงก็ยังดีอะ มิวต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะ
มิว ถ้ามิวกลับตัวกลับใจได้เนี่ย พวกเราทุกคนก็พร้อมให้อภัยนะ แล้วทีเนี้ยมิวก็จะได้ใช้ชีวิตปกติเหมือนที่พวกเราใช้ไงแล้วอีกอย่างจะได้ทำตามคำสาบานที่เคยสาบานไว้ด้วย
มิว พวกเราทุกคนอะทั้งหวังดีแล้วก็ปรารถนาดีกับมิวมากๆเลยนะ
ทุกคนให้อภัยมิวจริงๆใช่ไหม
พวกเราให้อภัยมิวนะ
งั้นมิวขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น มาทำงานที่บริษัทฉันนะบริษัทฉันอะขาดคนอยู่พอดีเลย
ได้จริงๆเหรอ เอาสิ แต่มาทำบุญกันใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมิวพาเข้าไปเองตามมาเลย นึกถึงสมัยก่อนเนาะตอนที่พวกเราเอามาม่ามาถวายคำสาบานด้วยกันอะ
ฉันว่านะที่พวกเราได้ดิบได้ดีกันทุกวันนี้ ก็คงเป็นเพราะว่ามาม่าคำสาบานแน่ๆเลย
แล้วที่บริษัทของเราเจริญรุ่งเรืองได้ถึงทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากวัดแห่งนี้แต่ที่สำคัญนะฉันว่ามาจากพวกเราสี่คนด้วยแหละที่ร่วมมือกัน
ทุกๆคน เราเอาเงินที่เตรียมมาไปถวายกับวัดดีกว่า
ไป
วันนี้นี่มันวันอะไรเนี่ยรถก็มาเสียซะได้ เฮ้ยมอไซค์จอดจอดจอด ไปส่งที่หน้าหมู่บ้านหน่อย เอ้ย โอ้ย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  จะไปถึงไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้า โอ้ย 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 อะไรของแกเนี่ยฮะ ขับรถไปกระตุกไปกระตุกมารถติดติดดับดับอยู่นั่นแหละ แล้วดูสภาพรถเข้าเก่าขนาดนี้ยังเอามาขับวินอีกโอ้โห โอ้ยเสียเวลาใช่ไหม จะไปถึงที่หมายทันไหมเนี่ย เอ้า ไอ้ช็อปนี่เอ้ย <laughs> แล้วไปไงมาไงเลยเนี่ยฮะทำไมถึงกลายเป็นคุณหนูตกอาบได้เลยเนี่ยฮะมาขับวินมอไซค์อยู่อย่างเงี้ย อ๋อ ตามสูตรละสิท่าเป็นลูกคนรวยแต่บริหารอะไรไม่เป็นก็เลยต้อง มาขับวินอยู่อย่างเงี้ยนะธุรกิจล้มละลายอะดิ แล้วยังไงเนี่ยฮะเรียนจบหรือยัง ดูท่าคงเรียนไม่จบมั้ง
เออว่าแต่นายเถอะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหม
ฉันสบายดีโอ้ยหน้าที่การงานกำลังดีเลยเนี่ยเพิ่งไปรับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทตองติงมา ทำหน้างงไม่รู้จักกันดิบริษัทตองติง มัวแต่ขับวินตัวดำอย่างแกได้ไปรู้จักโลกกว้างอะไรโอ้ย
แล้วนายเป็นยังไงมายังไงอะถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ดูทรงนายแล้วน่าจะมีรถขับนะ
ก็ฉันจะไปหาแฟนฉันแต่เมื่อเช้ารถดันมาเสียซะได้ แต่ก็ดีนะทำให้ฉันบังเอิญมาเจอกับนาย คุณหนูตกอับไง <laughs> โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยวะเมื่อก่อนรวยเอารวยเอา เอางี้ ค่าวินอ่ะ ฉันไม่จ่ายแล้วกันนะ นายก็ไปส่งฉันไม่ถึงที่เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ตอนแรกฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บตังค์นายอยู่แล้วแหละ
ก็ดี จนแล้วยังรักอุดมการณ์อีก โชคดีนะช็อป หวังว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีก
มาตูม ขึ้นรถเร็ว
เอ้าจ๋า
ขึ้นรถก่อน
โชคดีจังเลยแฮะ ไงจ๋า โชคดีชะมัด
เป็นไงมาไงเนี่ยฮะ
โอ้ย ก็เมื่อเช้านะสิฉันน่ะตั้งใจจะออกมาหามิวแต่รถฉันนั้นมาเสียซะได้เนี่ย แล้วก็โบกวินมอไซค์ขึ้นมาโหยวินนั่นนะขับรถมอไซค์ยังไงก็ไม่รู้สงสัยรถจะเก่าขับไปก็กระตุกไปกระเติกไปหัวชนหัวโขกหมวกกันน็อกหมด เจ็บหัวไม่หายเนี่ยเสียเวลาชะมัด
ใจเย็นๆสิมะตูม นี่เรากำลังจะไปหามิวไม่ใช่เหรอ เห็นบอกว่าเปิดร้านใหม่นะ ช่วงนี้ก็น่าจะยุ่งๆด้วยแหละ
ก็นั่นสินะฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นกิจการอะไรเนี่ยที่เปิดใหม่เนี่ย ช่วงเนี้ยฉันก็ติดต่อไม่ได้เลยนะโทรไปก็ไม่รับสายเลยดิว่าแต่ แกยังคุยกับมิ้วอยู่เหรอจ๊ะ
โอ้ย ฉันกับมิ้วเนี่ยเราก็ยังติดต่อกันอยู่ตลอดนั่นแหละ ว่าแต่แกเถอะตอนนั้นคบกันอยู่ดีๆแล้วไงถึงเลิกกันซะงั้นล่ะ
มิ้วอะนะเมื่อก่อนอะ ก็สวยจริงแหละแต่ว่า ออกแนวเฉมๆอะดูไม่ค่อยเป็นการเป็นงานไม่เอาอะไรสักอย่างวันๆนะเอาแต่ทำแต่จิตอาสาช่วยพ่อแม่อยู่อย่างนั้นแหละไม่เห็นจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างเลย ฉันก็เลย คงต้องหลีกทางให้สาวๆอื่นก่อนนะ
ฉันก็ขอให้มิ้วเนี่ยยอมกลับไปคบกับแกนะไอ้คนเจ้าชู้
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกจ๋า ฉันน่ะกะว่าจะไปขอคืนดีกับมิวซะหน่อยนะ อาทิตย์ที่แล้วฉันเพิ่งไปเจอมิวมาด้วยนะมิวสวยขึ้นเยอะนะโหสวยเช้งเลย แต่ฉันว่า มิวเขาคงจะยอมคืนดีกับฉันอยู่แล้วแหละฉันน่ะโอ้โหทั้งรูปหล่อหน้าที่การงานก็ดีก็เพิ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปรับตำแหน่งผู้จัดการมาไง <laughs> รูปหล่อแล้วก็หน้าที่การงานดีขนาดเนี้ยสาวๆเขาติดตึมยังไงมิวก็ยอมอยู่แล้วแหละ
ค่ะเพราะคนรูปหล่อสุดท้ายเนี่ยแกก็ได้มาทำงานที่เดียวกับฉันโอ้ยซะงั้นไป เฮ้ยมาตูม นั่นมิวนี่
เฮ้ย นั่นมิวนี่จ๋าจ๋าจอดจอด จอดก่อน
ผักไหมจ๊ะ เอ้า จ๋า
เนี่ยเหรอกิจการใหม่ที่ว่า โอ้โห <laughs> หน้าขำชะมัดยาก มาขายผักกระจอกกระจอกถูกๆอยู่ข้างถนนเนี่ยนะ ฉันแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยนะมิว เห็นแก่ที่เราเคยคบกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าเธอจะมาทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย
มาตูมนี่ก็ไม่เปลี่ยนเลยนะชอบดูถูกคนยังไงก็ยังดูถูกคนอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่เคยถามความจริงใครเขาก่อนเลย มิวนี่โชคดีจริงๆนะที่เลิกกับมาตูมได้อะเพราะว่าความคิดของเราอะมันไม่เคยตรงกันเลยจริงๆแล้วถ้าเธอสองคนอะจะมาที่เนี่ยเพื่อถากถางหรือว่าเยาะเย้ยฉันแล้วก็ เชิญกลับไปได้เลยนะฉันไม่ต้องการ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิวฉันไม่เกี่ยวเลยนะฉันก็จะมาหาแกเหมือนปกตินั่นแหละแต่พอคุยกับมาตูมเขาก็เลยขอมาด้วยอ่ะ นี่นายอาร์มมาได้ไงเนี่ย
ก็คุณช็อปให้ผมมารอที่นี่ จะมีรถส่งผักเข้ามาอีกหนึ่งคัน คุณช็อปเนี่ยให้ผมมาช่วยคุณมิ้วลงผักครับ
นี่ยังไงเนี่ย รู้จักด้วยเหรอจ๋า
รู้จักดีเลยแหละเนี่ยนายอาร์มรปภ.บริษัทตองติงส่วนนั่นน่ะ คุณช็อป ผู้บริหารบริษัทตองติงฟิล์มที่แกจะได้ทำงานนี่แหละ
ฮะ ผู้บริหาร บริษัทฉันเนี่ยนะ
อืม
ส่วนฉันก็เป็นน้องสาวของพี่ช็อปเจ้าของบริษัทที่พวกเธอสองคนทำงานอยู่นั่นแหละ เราสองคนพี่น้องอ่ะ ชอบเป็นจิตอาสาคอยช่วยเหลือคนอื่น
น้องสาวเจ้าของบริษัท นั้นก็รวยดิ
เวลาพี่ช็อปเขาว่างจากงานเนี่ยพี่ช็อปเขาก็ชอบมาขับวินมอเตอร์ไซค์คอยไปรับไปส่งคนอื่นโดยที่ไม่คิดเงินสักบาท ส่วนฉันก็จะมาขายผักพวกนี้ในราคาที่ถูกๆเพื่อให้คนที่มีรายได้น้อยเป็นการช่วยอีกแรงหนึ่งอะ
ใช่ครับ มะตูม แกเลิกดูถูกคนอื่นได้แล้วนะ ทั้งๆที่ตัวแก ยังไม่ได้มีดีไปกว่าคนอื่นเลยนะ หัดมองโลกในแง่ดีซะบ้าง
ช็อป ฉัน ต้องขอโทษแกจริงๆนะ ที่ฉันทำเรื่องไม่ดีกับแกไว้อะ มิว ฉันขอโทษนะ กับสิ่งที่ทำลงไปทุกอย่างเลยอะ คือ ฉันไม่น่าจะไปพูดดูถูกคนอื่นแบบนี้เลยอะ มันก็แย่จริงๆนั่นแหละ ต้องขอโทษจริงๆนะ ถ้าอย่างนั้นก็ มิวให้อภัยฉันแล้วเราก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม
มาตูมเอ้ย น้องสาวฉันอะ คบกับทุกคนเป็นเพื่อนได้นะ แต่ต้องเคมีตรงกัน
จริงเหรอ ขอบคุณมากนะช็อป แล้วก็ต้องขอโทษด้วยอีกทีนะ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เพื่อนกันฉันให้อภัยแก แต่ที่ฉันอยากจะบอกอะแก ลองมาเป็นผู้ให้บ้างนะ ว่าผู้ให้อะ จะมีความสุขมากกว่าที่แกคิดซะอีก
ก็จริง
ลองเริ่มต้นใหม่ดูนะ
ได้สิ ถ้างั้น เริ่มงานวันแรกเลยดีไหม
เรียกลูกค้าก่อนเลยอันดับแรกผักไหมครับ
ผักไหมครับ
สดๆใหม่ๆเลยครับ
ผักค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทตองติงฟิล์มครับผักไหมครับ
ปลอดสารพิษค่ะ
ผักไหมครับ